สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ 10 มีนาคม วันนี้มีฟุตบอลเตะกันไม่น้อยนะครับ ในช่วงเข้าสู่สุดสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงแค่ลีกใหญ่ๆนะครับ ก็จะพูดถึงอิตาลีครับ แล้วก็ในเยอรมันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น เกมระหว่างสเปเซียกับอินเตอร์มิลานนะครับผม สเปเซียครับผลงานตอนนี้กำลังย่ำแย่เลยนะครับ แล้วก็ กำลังหนีตายด้วยนะครับสเปเซียไม่ชนะมา 8 เกมติดต่อกันจากทุกรายการนะครับ ก็สิ่งที่เป็นจุดอ่อนเลยคือทั้งเกมรับเกมรุกก็คือแย่มากนะครับ ยิงใครก็ไม่ค่อยได้ เกมรับเสียประตูเยอะมากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 นะครับ 21 คะแนนจาก 25 เกมนะครับ อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ 3 แต้ม ส่วนอินเตอร์ครับ ตอนนี้อยู่ ที่ 2 นะครับ เป็นรองจ่าฝูงก็ ดีสุดน่าจะคือการลุ้นรักษาอันดับ 2 นี่แหละ เพราะว่ามีแต้มห่างจากอันดับ 1 อย่างนาโปลีอยู่ไกลมากๆที่ 15 คะแนนนะครับ ส่วนผลงานตอนนี้อินเตอร์ค่อนข้างจะโอเคนะครับ โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ช่วงหลังอาจจะมีฝืดๆไปบ้างในเรื่องของเกมรุก แต่ว่าก็ชนะมาได้ตลอดเหมือนกันนะครับ วันนี้ไปเยือนสเปเซียผมคิดว่าชื่อชั้นดีกรีเหนือกว่าชัดเจนนะครับผมเชื่อว่าอินเตอร์วันนี้ ไม่น่าพลาดกับการเก็บ3แต้มด้วยผลงานที่ไม่ดีของเจ้าถิ่นนะครับ ส่วนจะชนะได้ขาดไหมกับราคา 1.25 อันนี้ต้องลุ้นกัน แต่ว่าอย่างน่าเลือกเชียร์ที่อินเตอร์มิลานนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูที่เยอรมันนะครับ เป็นบุนเดสลีกานะครับ ก็จะเป็น โคโลนเจอโบคุมนะครับ เป็น2ทีมที่ผลงานไม่ดีในชั่วโมงนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าผลงานแย่มากๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึงทีมที่อาการหนักสุดก็คงเป็นโบคุมนะ เพราะว่า อยู่ดับบ๊วยนะครับ แล้วก็แพ้มารัวๆ5เกมติดแล้วนะครับผม สิ่งที่เป็นจุดอ่อนเลยคือเรื่องของเกมรับนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย ตลอดช่วงที่ผ่านมา 8-9 เกมเนี่ยยังต่ำเลยคือเสียประตู 2 ลูกขึ้นไปทุกเกม นะครับผมปัญหานี้คือหนักมากแล้วก็ยังแก้ไม่หายด้วยนะครับ วันนี้ต้องไปยังโคโลที่จะบอกว่าชื่อชั้นและคุณภาพทีมดีกว่านะครับ ถึงช่วงหลังผลงานจะไม่ดีแต่การเล่นในบ้านวันนี้ผมคิดว่าน่าหวังผลอยู่เหมือนกันนะ โคโลเป็นทีมที่มีสถิติเล่นในบ้านค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะ ก็พักหลังนะครับชนะได้ถึง 6 จาก 8 เกมหลังสุดนะแพ้ให้เกมเดียวนะก็คิดว่าเกมนี้ลุ้นได้อยู่นะครับ ราคาเปิดมาให้โคโลนต่อ 0.75 ก็ดูแลอย่างน่าเลือกต่อที่ FC โคโลนนะครับ สรุปนะครับวันนี้ 2 คู่นะครับก็จะมี อินเตอร์มิลานครับ แล้วก็ FC โคโลนที่น่าเชียร์นะครับผมที่เป็น 2 คู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ